วัดทองใน เป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ในแขวงบางยี่ขัน เขตบางพลัด กรุงเทพมหานคร วัดสร้างขึ้นในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา อีกทั้งยังติดกับคลองที่มีวิวให้ชมบรรยากาศ และยังโดยสารทางเรือได้อีกด้วย วัดทองในอ่อนนุช 25 มีเมรุเผาศพสำหรับสัตว์เลี้ยงแสนรัก เพื่อให้คนรักสัตว์ได้นำร่างสัตว์เลี้ยงที่ตายมาทำการฌาปนกิจสำหรับคนที่ต้องการเผาศพสัตว์เลี้ยงของตนเอง อุโบสถที่เห็นในรูป คืออุโบสถหลังเดิมของวัดทองใน มีหลวงพ่อเพชรเป็นองค์ประธานองค์ใหญ่ด้านหลัง พระองค์หน้าหลวงพ่อเพชรคือพระจมปลัก ในรูปองค์หลวงพ่อเพชรพอกด้วยปูน หลังจากที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา จึงได้รับบูรณะอุโบสถเดิมแห่งนี้ทำเป็นวิหารตั้งชื่อว่า วิหารหลวงพ่อเพชร วิหารปูชนียวัตถุ มีหลวงพ่อเพชรเป็นประธานในวิหารปางสมาธิ สร้างด้วยศิลาแลงทั้งองค์ เป็นพระศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด ซึ่งคุณยายของหนู อายุ 78 ผู้เฒ่าผู้แก่ และยังเป็นอุบาสิกาอยู่บ้านใกล้เรือนเคียงวัดมาตั้งแต่เกิด เล่าให้ฟังว่า พอเกิดมาปู่ย่าตายายก็เล่าให้ฟังว่านี่แหละคือวัดทองใน ซึ่งมีองค์หลวงพ่อเพชรประดิษฐานอยู่ในวัดทองใน